รายการสัตว์โลกน่ารู้มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันโซล่าเทพีแห่งพระอาทิตย์ มาคัดเลือกสัตว์อันดับหนึ่งไปเดินทางทั่วโลกกับเราในสัตว์โลกน่ารู้ วันนี้เราจะไปหาเขากวางที่ใหญ่ที่สุดกันค่ะ
หยุดก่อน ไม่มีใครมีเขาใหญ่กว่าฉันอีกแล้ว นี่ เป็นไงล่ะ
มาเดโรเธอไม่มีเขากวางนะแล้วเธอเอาโบมาผูกทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ที่อยู่บนหัวเนี่ยไม่ใช่โบนะนี่มันเขากวางใหญ่ทั้งนั้น
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วฉันจะไปหาคู่แข่งได้ที่ไหนอะฮะ
เขาอยู่ที่อเมริกาเหนือเราจะต้องไปประชันกับกวางมุส
กวางมูสเหรอโอ้โหยอดไปเลยล่ะโอ้โหจะไปลองกันหน่อยดีไหมนะโอ้ยรอดู นี่ละคาดว่านี่จะเป็นป่าในอเมริกาเหนือแน่ๆแล้วเจ้ากวางมูสนั้นอยู่ที่ไหน ไหน
รู้สึกว่าจะมีใครเรียกอยู่
เอ้ยโอ้ยดูขนาดเขาซะนั่นเฮ้ยก็ได้เขาชนะแล้ว
ผมมีเขาที่ใหญ่ที่สุด ผมน่ะอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ผมก็คือ กวางมูส เป็นกวางที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ น้ำหนักเนี่ยมากกว่า500 กิโลกรัม ความสูงถึงไหล่มากกว่า2 เมตร แต่ว่าผมภูมิใจที่เขากวางของผมมันใหญ่มาก เขาของพวกเรานั้นมันแผ่ออกได้ถึง2 เมตรเจ๋งไหมล่ะครับ มีเพียงแค่ตัวผู้เท่านั้นที่จะมีเขากวางแบบผมได้ คุณจะจำเราได้ทันทีเพราะว่าเขาของเราเหมือนกับมือใหญ่ๆ พบกับเราได้ที่แคนาดาดินแดนแห่งป่าและทะเลสาบครับ ชื่อของเรามูสมาจากคำภาษาพื้นเมืองที่มีความหมายว่าสลัดออก นั่นเป็นเพราะว่าเราจะเด็ดกิ่งไม้และใบไม้จากต้นไม้มากิน ยิ่งกิ่งไม้เพิ่งงอกใหม่ยิ่งดีที่สุดล่ะครับ ในช่วงฤดูร้อนเราจะชอบลงไปที่ทะเลสาบและกินต้นไม้น้ำ นี่แหละของโปรดผมเลย ไม่มีใครกินต้นไม้น้ำพวกนี้หรอก เราก็เลยกินได้มากเท่าที่เราต้องการ คุณจะเอาชนะเราได้ยังไง ผมเนี่ยชอบเดินเล่นในน้ำ ว่ายน้ำก็เก่งด้วยนะ คุณไม่คิดว่ากวางไม่น่าจะชอบเหรอ ใช่ คนน่ะก็ชอบพูดถึงเราแบบนั้น ส่วนนี่เป็นตัวเมีย น่าจะยาวกว่า แล้วจมูกก็ใหญ่กว่า ผมว่าเธอเหมือนอูฐมากกว่านะ ว่าแต่หูของเธอเหมือนหูลาเลย ลำตัวที่ใหญ่แข็งแรงทำให้เธอดูเหมือนกับแม่วัว แต่ว่าขาของเธอก็ยาวและผอม ทำให้เวลาวิ่ง เธอก็ดูเหมือนกับม้าเหมือนกันนะ เป็นเรื่องจริงที่ว่าตัวเมียไม่ค่อยดูเหมือนกวางสักเท่าไหร่ ถ้าคุณใส่เขากวางให้ตัวเมีย เธอก็จะดูเหมือนกวางเองเลย ใช่ เราเป็นกวางนี่นา ไม่ต้องสงสัยเลย
แหมกวางมูสเนี่ยไม่แค่เขาใหญ่นะครับ แต่ว่าใหญ่ไปทั้งตัวเลย ไม่เหมือนกวางที่ผมรู้จักอะแต่ว่าเขาใหญ่แบบนี้ไม่เจ็บหัวไหล่บ้างได้ไงครับ แล้วทำไมจะต้องใหญ่ขนาดนี้ด้วย
ชายที่แข็งแกร่งเท่าไหร่ก็ยิ่งมีเขาที่ใหญ่เท่านั้น ตัวผู้ที่มีเขาใหญ่ก็จะโด่งดังมากในหมู่สาวๆ และถ้าตัวผู้สองตัวเกิดต่อสู้กันขึ้นมาล่ะ บางครั้งตัวที่เล็กกว่าก็จะวิ่งหนีไป เขาของเราจะหลุดออกและงอกขึ้นใหม่ทุกปีครับ แต่ละปีจะยิ่งงอกกลับมาใหม่ และใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้น เห็นของผมไหมตอนนี้ยังนิ่มๆอยู่เลย เขาที่เพิ่งงอกขึ้นมาจะมีหนังปกคลุมอยู่ แล้วก็คุณจะเห็นขนเล็กๆนี่หรือเปล่า มีเส้นเลือดเล็กๆจำนวนมากผ่านผิวหนัง นำสารอาหารมาหล่อเลี้ยงส่วนเขา เขาจะเริ่มงอกขึ้นมาประมาณเดือนมีนาคม บางครั้งอาจจะงอกได้ถึงวันละ1 เซนติเมตร เมื่อเขายิ่งใหญ่ขึ้น พวกมันก็ยิ่งแข็ง และเลือดก็หยุดไหลเวียนมาเลี้ยง ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เขาของผมมันดูขรุขระมากเลย ผิวกำลังหลุดลอกออกไป เพราะว่าเขาเริ่มแข็งแกร่งและแข็งขึ้นแล้ว ฤดูแห่งความรักมาถึงแล้ว นั่นก็หมายความว่าได้เวลาที่เราจะต้องโชว์เขากันแล้ว ในค่ำคืนของฤดูใบไม้ร่วง ยามที่แสงเหนือปกคลุมท้องฟ้า ฟังสิ คุณจะได้ยินเสียงเรียก นั่นละเสียงสาวๆล่ะ แล้วที่เราต้องทำก็คือ ได้ยินเสียงไหม เสียงเล็กๆ นั่นก็คือเสียงของพวกเรา ตัวผู้ ก็ร้องตอบกลับไป สาวๆกำลังเชิญเรา เนี่ยแหละตอนที่เขาจะได้ใช้งานล่ะ เขาของผมออกแบบมาเหมือนกับฝ่ามือ เพื่อที่จะดักฟังเสียงสาวๆ เพื่อให้พวกเราได้ยินเสียงได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น อู้สาวๆเรียกแล้ว โอ้ยผมได้ยินเสียงสาวๆดังมาจากตรงนี้นะ จากตรงนั้นด้วย ในที่สุดผมก็เจอกวางสาวของผมแล้ว เราเป็นคู่กัน แต่ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน10 วัน แล้วเราก็จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเก่าๆ ตอนนี้เขาของเราเริ่มจะหลุด เพื่อให้งอกขึ้นมาใหม่อีกในปีหน้าครับ แต่ผมได้สูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปมากมายที่มีเขาเหมือนกันด้วย แล้วผมจะแนะนำให้รู้จักที่หลังนะครับ
เพื่อนสัตว์โลกน่ารัก นกอินทรีฮาร์ปี้ เลี้ยงลูกของพวกมันบนต้นไม้ ที่นี่คือปานามาในอเมริกากลาง ราชาแห่งป่าเขตร้อน นกอินทรีฮาร์ปี้เลี้ยงลูกของพวกมันบนยอดไม้สูง ลูกนกจะต้องทนทรมานจากความร้อน แม่ของมันใช้ตัวบังให้เกิดร่มเงา ตอนนี้เปียกโชกเลย และในวันฝนตก แม่ก็จะเป็นร่มกั้นฝนให้ลูกๆ อ๋อ แล้วนั่นจะไปไหนล่ะ อ๋อ ไม่นะ แร้งคอนดอร์ ลูกนกไม่เป็นไรใช่ไหม จากท้องฟ้ารังดูเรียบๆ แม่ ช่วยด้วย แม่กลับมาแล้ว มันซ่อนลูกของมันเอาไว้ใต้ปีก แม่ยังคงปกป้องลูกน้อย จนกว่าศัตรูจะออกไป ดีใจไหมจ๊ะที่ได้อยู่กับแม่แบบนี้
ถึงเขากวางจะใหญ่มากแต่ว่าพวกมันก็สลัดเขาทุกปี
ใช่ฉันยังแปลกใจเลยว่าเขาช่วยให้พวกมันดักฟังเสียงของตัวเมียได้อีกด้วยนะ
แล้วกวางกับวัวตัวอื่นๆล่ะจะมีเขาแบบไหนกันนะฉันชักจะสงสัย
อาจจะเป็นแบบนี้ไง
นั่นมันโบนะวันเดโร
อ้าว
มีเขากวางและเขาวัวควายหลากหลายชนิดครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเล่าเรื่องครอบครัวให้ฟัง กวางที่ใหญ่เป็นอันดับที่สูงรองจากพวกเราก็คือวาปิติ มาจากคำภาษาพื้นเมืองของชาวครีวาปิติ ผู้คนในอเมริกาเหนือส่วนใหญ่จะรู้จักในชื่อกวางเอล เจ้าพวกนี้จะมีเขากวางขนาดประมาณ 180 เซนติเมตร กวางก็มีเขาแยกเหมือนกิ่งไม้ เขาเหล่านี้จะหลุดออกและงอกขึ้นใหม่ มีแค่กวางวาปิติที่มีเขาใหญ่เท่านั้นที่จะมีสาวๆหลายตัว กวางคาริบู อาศัยอยู่ที่ทะเลสาบซูพีเรียในแคนาดา ขอบอกว่าพวกมันตัวเล็กกว่ากวางเอลนิดหน่อย ว่ายน้ำเก่งทีเดียว เหมือนกับพวกเรา พวกมันสามารถว่ายน้ำข้ามทะเลสาบได้ พวกมันมีเขาที่ใหญ่โตเหมือนกัน เป็นกวางชนิดเดียวที่ตัวเมียก็มีเขาด้วย ที่นี่ก็คือเทือกเขาแอลป์ในยุโรป ผมมีคู่แข่งที่นี่แหละครับ ที่คิดว่าเขาของมันเจ๋งจริง นี่ก็คือแพะป่า เรียกกันว่าอัลไพน์ไอเบก น้ำหนักประมาณ 100 กิโลกรัม และเขาของมันก็ยาวประมาณ 1 เมตรครึ่ง เขาของมันงอกออกมาจากกะโหลก พวกมันไม่สลัดเขา ตัวเมียก็มีเขาเล็กๆด้วย พวกมันจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม และตัดสินว่าใครเป็นหัวหน้าจากขนาดของเขา ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี แต่หมอนี่น่าจะเป็นหัวหน้า มันมีเขาที่น่าประทับใจมาก พวกมันต่อสู้กันเพื่อแย่งตัวเมียบนหน้าผาที่อันตรายน่าหวาดเสียว มันสู้กันด้วยเขา โอ้โห เราไม่เคยทำอะไรแบบนั้นได้เลย แต่ดูขนาดเขาผมสิ ผมว่าอันดับหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ขนาดแล้วล่ะ ใช่ไหมะ
วันไดโลเธอไปเอาเขานั้นมาจากไหนอะ
อ่ะโธ่เอ้ยก็ทำเองอะสิ เอาจากเขากวางมุสที่หลุดออกมาไงล่ะ
ฮะเธอไม่เป็นไรนะโอ๊ยตายแล้ว
เอ้ ย
วันไดโลไม่เป็นไรนะ
สบายดี
เอาแล้วนะ ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเลือกว่าใครได้อันดับหนึ่งของเขาที่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ ผู้ชนะก็คือ ไม่เพียงแค่เขาเท่านั้นที่ใหญ่ แต่ว่าเขาก็ช่วยดักฟังเสียงได้ด้วยนั่นก็คือกวางมูส นี่ค่ะ การอันดับหนึ่งให้กับคุณกวางมูส เย้ และเดี๋ยวเรามาพบกับรายการของเราสัตว์โลกน่ารู้กันใหม่นะคะ อีกสักครู่เจอกัน
บ๊ายบายครับ